คร นะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ลงพื้นที่ที่สถานที่แห่งนี้เนื่องจากว่าเราได้รับรายงาน จากโรงพยาบาลเอกชนนะครับว่า มีเด็กที่มีการติดเชื้อโควิดนะครับได้เดินทางเข้ามา ในประเทศไทยแล้วก็เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคนะครับซึ่งเป็นมาตรฐาน โดยความห่วงใยจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับก็ให้ส่งทีมอย่างเร่งด่วนนะครับร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุข นะครับมาดำเนินการในการสอบสวนโรคในวันนี้ นะครับก็ พี่ๆน้องๆนักข่าว ก็ได้ ทราบนะครับจากข่าวในบางประเด็นไปแล้วนะครับถ้ามีอะไรจะสอบถามก็เชิญเลยครับ
ผู้ที่ติดเชื้อนี่ค่ะเขาเข้ามาพักที่นี่ตั้งแต่วันไหนยังไงมากับใครบ้างอะคะ
คือถ้าเราจากการได้รับรายงานนะครับว่าน้องเนี่ยติดเชื้อแล้วไปรับการ รักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ตอนนั้นก็มีอาการปอดอักเสบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการย้ายไป รับการรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วครอบครัวที่มาด้วยกันนะครับก็มาด้วยกัน5ท่านด้วยกันรวมเด็กด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาพักอยู่ที่พักแห่งนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการพักเนี่ยมาตรการของทางสถานที่หรือว่าคอนโดแห่งนี้เนี่ย มีความรัดกุมนะครับมีการตรวจคัดกรองมีการทำความสะอาด นะครับอย่างเป็นระบบนะครับก็สร้างความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าผู้ที่พักอาศัย ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะครับก็จะ ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองควบคุมโรค ของสำนักอนามัยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขก็มาสร้างความมั่นใจในวันนี้นะครับโดยการมาสอบสวนโรคผู้ที่มีโอกาสที่อาจจะสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภ.นะครับโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณรถพระราชทานที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาตรวจเชื้อให้กับผู้ที่อยู่ในอาคารแห่งนี้ทุกคนนะครับรวมทั้งผู้ที่พักอาศัยด้วยแล้วก็บุคลากรที่ทำงานอยู่ในอาคารแห่งนี้ด้วยนะครับ
คะขออนุญาตไทม์ไลน์ชัดๆค่ะว่าสรุปแล้วครอบครัวของคณะทูตเนี่ยเข้ามาที่ประเทศวันที่เท่าไหร่
เข้ามาเนี่ยจากสุวรรณภูมิวันที่ 10 ตอนประมาณเช้าประมาณตี 5นะครับประมาณตี 5แล้วก็ได้มีการคัดกรองที่สุวรรณภูมิเรียบร้อยนะครับ ก็พบว่ามีการติดเชื้อ นะครับของ เด็ก น้องอายุ 9 ขวบนะครับ เสร็จแล้วก็ได้มีการ นำนะครับมาพัก ในระบบของสถานทูตนะครับก็มาพักณที่แห่งนี้ นะครับแล้วก็ได้มีการไปตรวจยืนยัน นะครับอีกครั้งหนึ่งโดยผู้ปกครองที่โรงพยาบาลเอกชน ส่วนเรื่องของการตรวจ อะไรอย่างไรเดี๋ยวให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เชิญ
ครับในส่วนที่ การคัดกรองตั้งแต่ที่สนามบินนะครับ ก็มีผลเป็นบวกนะครับ แล้วก็มาที่ก็คือด้วยระบบของ ทูตนะฮะเป็นสิทธิทางการทูตเนี่ยเรามีข้อยกเว้นว่าให้เข้าไปกักกันในพื้นที่ของสถานทูตเองนะครับ แล้วก็แต่เนื่องจากว่าสถานทูตเองเนี่ยก็ตอนช่วงนั้นก็คงจะมีความแออัดก็เลยเข้ามาพักที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็ได้รับการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการรักษาแล้ว เบื้องต้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับ ก็เรื่องปอดอักเสบอะไรก็ดีขึ้นแล้วนะครับคิดว่าไม่ ก็ถือนะถือที่ดีพอสมควรนะครับ เรื่องนี้นะครับตอนนี้เรา มองว่าการที่จะ ตอนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มี ผู้โดยสารใน เครื่องบินลำเดียวกันเนี่ยอยู่ที่ 244 คนนะครับ เราก็ได้มีการคัดกรองทั้งหมดนะครับ 244 คนเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยสงสัยเนี่ยอยู่สัก 45 คน แล้วก็ตรวจพบนะครับ เราก็ตรวจพบว่ามีผลบวกอีกทั้งหมด 12 คนนะครับ รวมรายนี้นะครับเป็น 12 คน ซึ่งพวกนั้นก็ได้เข้ากระจายไปรักษาตามที่ต่างๆ พวกนั้นคือคนไทยนะ คนไทยที่เดินกลับเข้ามาด้วยนะครับนั้นก็เป็นการติดตามส่วนสำหรับในของคนไทย เพราะของคนไทยเราจะต้องเข้าไปอยู่ที่ state quarantine นะครับ ส่วนของท่านทูตเนี่ยทีมท่านทูตเนี่ยครอบครัวท่านทูตเนี่ยเขาก็เป็นตามเอกสิทธิ์แต่ว่าจะต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่กักกันของสถานทูตเองนะครับ คราวนี้ก็เราก็คงวางแผนร่วมกันนะครับว่า กับทางกทมว่าจะดูแลในพื้นที่ที่ท่านมีการพักอยู่อาศัย กับพื้นที่ที่เป็นสถานทูตที่จะเข้าไปดูแลอีกทีนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่
ขออนุญาตนิดนึงค่ะคือตามระเบียบแล้วพบเชื้อที่สนามบินใช่ไหมคะของเด็ก
ว่าวันที่
ครับ
9 ขวบทำไมถึงให้มาพักที่คอนโดแม้ว่าที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่ทางกระทรวงต่างประเทศบอกว่าจะเป็นสถานที่รองรับ แต่นี่มันไม่ใช่สถานที่กักกันนะคะมันเป็นพื้นที่โดยรวมทำไมเขาประสานทางกระทรวงไหมคะ หรือทำไมเขาถึงตัดสินใจใช้ที่นี่เป็นที่รองรับทั้งๆที่รู้ว่ามีเด็กป่วย
จะปรับกฎใหม่ไม่ให้เหลื่อมล้ำกันไหมคะคนไทยยังอยู่ใน state
คือปกติเราสถานทูตเขาก็จะพาคน เด็กคนนี้เข้าไปรับการรักษานะครับก็คือเขาจะกลับไปที่สถานทูตก่อนแล้วก็จะส่งเข้าไปรับการรักษาแต่เนื่องจากเราเข้าใจว่า ด้วยตัวสถานทูตเองน่าจะมีพื้นที่ในการที่เป็น resident area ของสถานทูตอยู่นะครับซึ่งอันนี้เราไม่ทางหน่วยงานของเราเนี่ยไม่มีใครทราบว่าตรงนี้เป็น resident ของเขานะครับอันนี้ก็ พอมีการสืบกลับมาก็พบว่าตรงนี้เป็น resident ของเขาที่เขาเช่า มีการ เช่าไว้เพื่อการพักของเขานะครับนั้นเราคงต้องมีกระบวนการในการที่จะควบคุมให้เข้มข้นขึ้นทีหลังนะครับอันนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างในกรณีนี้ที่มีการตรวจเชื้อเป็นผลบวกจากสนามบินทำไมถึงไม่ส่งน้องไปพักที่โรงพยาบาลตั้งแต่แรกอะคะทำไมถึงอนุญาตให้กักที่คอนโดก่อนได้
ก็คือให้ทางสถานทูตเขาจะ ทีมครอบครัวเนี่ยก็จะพาไปเองนะครับอันนั้นคือเป็นสิ่งข้อตกลงเขาคง มีแนวทางอยู่นั้นนะครับ
ซึ่งตรงนี้ประชาชนจะมองว่าเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่ากับการที่ประชาชนคนไทยเองที่เดินทางกลับเข้ามาแต่ว่าเมื่อเข้ามาถึงปุ๊บต้องกักกันโรคเลยแต่ว่าอันนี้เป็นเอกสิทธิ์ของสถานทูตโดยเฉพาะหรือเปล่าในการที่แบบให้กลับมานี่ก่อนแล้วก็ถึงจะไปตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่ง อยากให้อธิบายขยายความตรง
ครับ
ครับ
นี้นิดนึง
ผมว่าปัญหานี้ก็
เป็น
เราทราบกันดีนะครับว่ามันอาจจะเกิดช่องว่างอะไร
อืม
ที่เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเป็น บทเรียนหรือว่าเป็นแนวทางที่จะให้ทางสบค หรือว่านักวิชาการทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะมาช่วยระดมสมองกันแล้วก็ทำมาตรการให้เกิดความเข้มข้นนะครับแล้วก็รัดกุม ให้เกิดความสบายใจกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ทุกอย่างก็คงต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพราะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าจะมีโอกาสแบบไหนบ้างนะครับซึ่ง พวกเราก็เห็นเนาะอย่างเช่นที่สัตหีบใช่ไหม
ระยอง
ที่ระยองก็อันนี้ก็เป็น อะไรที่เราคาดไม่ถึงใช่ไหมฮะมันไม่อาจจะมีจุด เล็กๆน้อยๆที่เราต้องมาปรับแก้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังผ่อนปลนมันมีเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขที่เรายัง คิดว่าเราคงต้องมาปรับปรุงนะครับอันนั้น
จากการที่เราลงพื้นที่มาค่ะ เราพบไหมคะว่ามีพนักงานหรือว่ามีลูกบ้านคนไหนที่มีการสัมผัสกับครอบครัวนี้บ้าง แล้วครอบครัวเนี้ยในระหว่างที่พักอ่ะได้ออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่าคะ
เท่าที่สอบถามนะครับก็ เข้าใจว่าในครอบครัวเองแทบไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่ารอที่จะไปเข้าโรงพยาบาลนะครับเด็กเนี่ยรอไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าติดต่อโรงพยาบาลแล้ว เขารู้ตัวนะก็ติดต่อโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ในห้องพักนะครับแล้วก็ทางสอบถามทางผู้จัดการของ ของคอนโดเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีปกติจะไม่มีคือทุกคนก็มีบัตรคีย์การ์ดของตัวเองที่เดินเข้าห้องตัวเองได้เลยนะครับงั้นก็คนที่จะมีโอกาสสัมผัสที่สุดก็คือยาม ตอนนี้ก็ให้ยามเนี่ยได้ไปดูแลแล้วก็ไปตรวจรักษาและดูแลว่าเช็คเบื้องต้นแล้วก็แล้วนะครับ ว่าจะมีโอกาสติดไหมก็พักงานยามไปก่อนนะครับรปภ.นะครับต้นเดียวนะครับที่เหลือไม่มีใครสัมผัสนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยโอกาสมาเจอกันน้อยมากนะครับแล้วเราก็ทาง คอนโดเองเขาก็เช็คดูว่า ออกมีไอตัว CCTV ใช่ไหมที่ดูก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมากมายนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้ออกไปที่ไหนมากมายครับ
ทางโรงแรมรู้ผลตรวจวันที่10เลยไหมคะ หรือว่ารู้หลังจากวันนั้น แล้วทางลูกบ้านเนี่ยค่ะ ได้รู้ไหมคะ หรือว่าเขาก็ต้องอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ
คือทาง ครอบครัวเนี้ยทราบนะครับอย่างที่บอกว่ารอการที่จะย้ายไปอยู่ที่สถานทูต นะครับแต่ว่ามาเนี่ยต่างคนก็ต่างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางลูกบ้านอื่นเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเขาก็อยู่ private ของเขาอยู่แล้วเพราะว่าในฟลอร์เนี่ยก็มีลูกบ้านอยู่ประมาณ10กว่าห้อง นะครับ10กว่าห้องซึ่งเป็น private ต่างคนต่างอยู่นะครับ แต่อะไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของการตรวจสอบว่าเส้นทางเนี่ย ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยหรือว่าผู้ที่สัมผัสเนี่ยไปไหนมาบ้างนะครับจากที่ หมอปรีชาได้บอกเนี่ยว่า เรามีกล้อง CCTV นะครับ
ในแต่ละชั้นอยู่
ในแต่ละชั้นแล้วก็เช็คดูแล้วก็พบว่าสำหรับตัวคนติดเชื้อเองเนี่ยหรือว่าน้องที่อายุ9ขวบเนี่ย ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่เฉพาะแต่ในห้อง นะครับแล้วก็ทุกคนทั้งหมดเนี่ยผู้ใหญ่อีก4คนเนี่ยทุกคนเนี่ยสบายดีไม่มีอาการนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการ ตรวจนะครับที่จะตรวจสวอป ดูว่ามีเชื้อหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่จะเรียนเพื่อสร้างความสบายใจนะครับให้กับทางผู้ที่พักอาศัย งั้นยังไงก็ตามเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองนะครับเราก็มีความห่วงใยมากวันนี้เรานำทีมเรานำชุด อุปกรณ์ในการที่จะดูแล self-care นะครับดูแลตัวเองเนี่ยอย่างน้อยก็คือ14วันเนี่ยนะครับเอามาแจกนะครับให้กับผู้ที่พักอาศัยร่วมอยู่ในคอนโด นะครับ รวมทั้งนะครับบุคลากรที่เขาทำงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วย นะครับนอกจากนั้นเรามีทีมที่มาทำความสะอาด นะครับก็คือทำความสะอาดทุกฟลอร์ทุกห้องนะครับทุกชั้นทั้งห้อง private นะครับ และก็ส่วนกลางรวมทั้งลิฟต์นะครับที่มีให้บริการอยู่3ตัว นะครับตรงนี้เราก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่ามาตรการของทุกคนเนี่ยถ้าเรา ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือรักษาระยะห่าง นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยผมคิดว่ามาตรการเนี้ย ไม่ว่าคนที่เดินมาจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อซึ่งเราไม่ทราบเนี่ยเราก็ปลอดภัย นะครับอันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำ
ครับ
นะครับ
คุณหมอคะอีกหนึ่งค่ะที่รู้ว่าเด็กติดเชื้อวันที่10ใช่ไหมคะ โอเคเด็กเข้าสู่โรงพยาบาลแต่ว่าครอบครัวที่กลับมาพักที่นี่ต่อนะคะหรือว่า
ไม่
ยังไงคะ
ก็จากข้อมูลนะครับที่ได้รับเนี่ยก็คือจากสนามบินเนี่ยก็มาพักที่นี่นะครับคืนหนึ่งเพื่อรอที่จะไปทางสถานทูต นะครับส่วนเด็กเนี่ยก็ถูก move ไปที่โรงพยาบาลส่วนครอบครัวเนี่ยก็อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็
ที่สถานทูตสถานทูต
ไปสถานทูตเรียบร้อยนะครับ
แล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าคนในคอนโดต้องกักตัว 14 วันนี้ทั้งหมดกี่คน แล้วก็มีชนชั้นไหนที่เป็นกลุ่มพิเศษที่จะต้องกักตัว
ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการที่เชิญผู้ที่อยู่ในคอนโดอาศัยนะครับมาดำเนินการคัดกรองเราก็จะคัดกรองเป็นเสี่ยงสูงกับเสี่ยงต่ำนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีความเสี่ยงก็จะได้รับการตรวจเชื้อในวันนี้โดยได้รับความร่วมทางกระทรวงสาธารณสุขได้นำรถพระราชทานมาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเข้าไปทำความสะอาดในห้องของคนไข้ให้เรียบร้อยในทางเดินในชั้นที่ผู้อาศัยอยู่ งั้นโดยกระบวนการเนี่ยนะเราก็จะติดตามนะครับ ในระยะเวลา 14 วัน ทีนี้จะกักตัวหรือไม่กักตัวคงต้องอยู่ที่การวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเขามีความเสี่ยงแค่ไหน ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะเข้าสู่ระบบการควอรันทีนแต่ถ้าเป็นเสี่ยงต่ำเนี่ยเราก็จะติดตามต่อเนื่องครับเดี๋ยวทางกทมนะครับโดยสำนักอนามัยเนี่ยกับทางเขตก็จะมาดูแลจนครบ 14 วันท่านไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ
อาจารย์คะในกรณีนี้อะค่ะที่บอกว่าทางสบคว่าถ้าเกิด แขกที่เป็นท่านทูตมาหรืออะไรเงี้ยค่ะจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าภาพในการส่งเจ้าหน้าที่มาควบคุมดูแลป้องกันโรคที่บอกว่ามีการเตรียมตัวไว้อย่างดีอะค่ะตรงนี้ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลหรือเปล่าคะ ที่บอกต้องมากำกับติดตามแขกไม่ว่าจะเป็นทูตหรือว่าแขกของรัฐบาลนะคะตรงนี้เราได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าภาพมาหรือเปล่า
ที่ทางกระทรวง
ตามข้อกำหนดเนี่ยเนื่องจากไม่ได้เป็นแขกรัฐบาลนะครับอันนี้ทูตที่เขามาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นการมาตามภารกิจเป็น mission ของสถานทูตเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาด้วยกระบวนการ ก็จะเข้ามาด้วยกระบวนการ เราก็มีข้อยกเว้นบางอย่างให้นะครับอย่างเช่นการไม่ ถ้าเป็นแขกเราจะมีการ มีคล้ายๆการติดตามผู้ติดตามแต่อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นแขกนะเพราะว่าเขามาปฏิบัติหน้าที่ ในภาวะปกติของเขานะครับก็เพียงแต่ว่าเราบอกว่าเขาจะต้องเข้าตาม process ของเราคือเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องกักตัวเองภายในพื้นที่นั้น14วันนะครับก่อนที่เขาจะมีภารกิจอื่นนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ทางเราแนะนำนะครับตามข้อกฎหมายกฎที่สบคออกมานะครับครับ งั้นก็ไม่ได้มีผู้ติดตามนะครับในช่วงแรกนะครับ ก็อาจจะเป็นการปรับปรุงก็ได้นะครับนะครับข้างหน้าเราอาจจะคิดว่าต้องมีผู้ติดตาม
คือมาตรการที่กำหนดไว้ผมคิดว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในกรณีที่เป็นข้อยกเว้นก็จะต้อง ถูกควอนตีนที่ตัวสถานทูตที่ Resident ภายในสถานทูตแต่บังเอิญกรณีเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสถานที่ก็เลยแวะมาพักที่นี่ก่อนเป็นระยะเวลาแค่1คืนนะครับแต่ก็บังเอิญมีลักษณะของการติดเชื้อ
ใช่
นะครับ
ครับ
แต่ไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่า จาก ข้อค้นพบ ในกรณีนี้ก็คงนำไปสู่ในการที่จะมีมาตรการนะครับเพิ่มเติมโดยเฉพาะการประสานเชื่อมโยงระหว่างกระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆรวมทั้งหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือทางต่างจังหวัดก็ตามนะครับ
คุณหมอคะมีการสอบสวนพบว่า12คนที่อยู่ไฟล์บินเดียวกัน12คนนะคะที่พบว่ามีโอกาสมี
ครับครับ
เป็นการติดเชื้อจากปัจจัยของเด็ก9 ขวบนี้คะหรือว่าไม่ใช่
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้รายละเอียดแน่ชัดนะครับแต่ด้วยเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูว่า เขามาจากประเทศไหนเนี่ยนะครับซึ่งพื้นที่นั้นก็เป็นประเทศเสี่ยงนะครับก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อมาจากในพื้นที่ประเทศเสี่ยงมากกว่านะครับเพราะว่าการเดินทางมาก็เพียงแค่ ภายในไม่เกินจากซูดานมาเราก็คงไม่เกิน12 ชั่วโมงนะครับซึ่งโอกาสติดระหว่างกันก็คงน้อยนะครับครับ
ก็คือยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์ครับยังก็รอการสอบสวนเพิ่มเติมอีกตอนนี้ก็ส่งทีมเข้าไปสอบสวนอะไรในรายละเอียดแล้วก็ดูพื้นดูเขาเรียกว่าที่นั่งตามในเครื่องบินนะครับนะตามไฟนะครับไปดูว่าไป mapping ไปอะไรทีนะครับแล้วคงจะให้ข้อมูลอีกทีว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่มีความเกี่ยวเนื่องกันไหมนะครับซึ่งตรงนี้ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ